โอนาน่าเสียประตูอีกแล้วแถมโดนตัดบอลข้ามหัวย้อยๆเข้าไปตุงตะข่าย เป็นประเด็นให้พูดถึงกันในโลกโซเชียลอย่างมากมายว่าเป็นจังหวะผิดพลาดของใครกันแน่ พีชี่จะมาวิเคราะห์ในจังหวะการเสียประตูครั้งนี้ของยูไนเต็ดในมุมมองของพีชี่แล้วกันนะคะ คือในจังหวะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะเซตบอลเพื่อเปิดเกมรุกเซนเตอร์แผงหลังขยับขึ้นไปสูง เช่นเดียวกับโอนาน่าที่ก็ขยับขึ้นไปสูง เช่นเดียวกัน เพื่อให้ช่องว่างระหว่างแผงกองหลังและผู้รักษาประตูไม่ห่างกันจนเกินไปนัก เกิดในกรณีที่ถูก pressing จะได้ส่งบอลคืนหลังง่ายๆ แต่ว่าตอนเมสันเมาส์ส่งบอลคืนกลับมาให้ดาโล แล้วดาโลตั้งใจจะส่งเข้ากลางกลับคืนมาให้วาราน ดาโลดันส่งไม่ตรงเพื่อนนะคะ ก็เลยทำให้แนวรุกของลองส์เนี่ยเขาวิ่งเข้ามาตัดบอลได้และเห็นโอนาน่าอยู่ห่างจากประตูพอดิบพอดีก็เลย ตักบอลข้ามหัวแล้วมันก็น้ำหนักตรงเป๊ะเสียประตู เดี๋ยวพี่ชี่เอาจังหวะนี้มาให้ดูค่ะ เนี่ยดูสิ เมสันเมาส์ส่งกลับมา แล้วดาโลที่จะส่งให้วารานดันส่งไม่ตรงเพื่อนนะทุกคน ซึ่งถ้าถามพิชชี่นะ การส่งบอลให้เพื่อนในระยะประมาณ 3-4 เมตรเท่านั้นนะคะ มันไม่ไกลเลยสำหรับนักเตะระดับนี้เนี่ยควรจะส่งบอลให้ตรงกับเพื่อน เพราะว่าถ้าจังหวะเนี้ยเห็นไหมถ้าดาโลส่งบอลไปตรงกับวารานที่ยืนรออยู่เพื่อที่จะประคองอยู่ตรงเนี้ย มันก็จบแล้วไง ทีมก็สามารถเปิดเกมรุกต่อไปได้ เพราะฉะนั้นพิชชี่มองว่าอังเดรโอนาน่าไม่ผิดเลยในจังหวะนี้ หลายคนอาจจะบอกว่า อ้าว ก็ถ้าไม่ออกมา ก็ไม่เสียประตูไง แต่ถ้ากลับกัน ถ้าไม่จ่ายพลาดก็ไม่เสียประตู เราให้ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ว่าดาโลไม่ได้โดนกองหน้าของคู่แข่งกดดันมากเลย อยู่ไกลกับกองหน้าประมาณ 2-3 เมตรได้ เพราะฉะนั้นด้วยนักเตะระดับนี้ ไม่ควรเลยที่จะจ่ายบอลให้เพื่อนไม่ตรง นั่นแหละค่ะ นั่นคือความคิดเห็นของพิชชี่นะคะ ส่วนใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วกันเนาะ
คลิปดีๆ แบบนี้ขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki New Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ด้วยนะคะ